คลิปนี้ผมก็ได้ขาตั้งไมค์ราคาประหยัดมานะครับของยี่ห้อ Xtreme Stands นะครับไป search ใน Google ต้อง search ตัวรุ่นมันด้วยนะครับก็คือ MA410B เป็นไมค์ราคาประหยัด ขาตั้งไมค์ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Short Mic Boom Stands นะครับส่วนตัวนี้นะครับ Telescopic เป็นตัวเสริม มันเสริมอย่างนี้ครับก็คือให้มันยืดหดได้นะครับระยะมันอยู่ที่ 44 เซนถึง 81 เซนความสูงของขาตั้งไมค์ตัวนี้อยู่ที่ 52 เซนถึง 78 เซนเอาไว้สำหรับตั้งเล่นกีตาร์นะครับผมก็จะใส่ไมค์ที่ผมเคยแกะกล่องก่อนหน้านี้แล้ว ด้านแต่ละด้านก็จะให้ข้อมูลเหมือนกันหมดนะครับก็คือคุณสมบัติชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้เป็นไมค์ประเภทขาตั้งไมค์ที่ยืดหดได้ตรงนี้นะครับ แต่ละด้านก็มีข้อมูลเหมือนกันแค่เป็น ด้านที่เป็นแนวตั้งกับแนวนอนเท่านั้นเอง ด้านฝานะครับก็ประมาณนี้ก็มีสติกเกอร์เป็นเทปใสติดอยู่ก็มีชื่อยี่ห้อชื่อรุ่นแล้วก็เป็นไมค์ที่มันยืดได้นะครับ ส่วนนี้ที่มันยืดได้ เดี๋ยวเรา มาแกะตัวเทปนี้ออกดูพร้อมกันเลย ดึงออกมาเลยนะครับ ค่อนข้างจะแน่นนะครับฝั่ง แน่นนิดนึงได้มาแล้วประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอกางขาไมค์ก่อนนะครับ ก็ต้องปรับ ตัวนี้เป็นตัวยืดสูงต่ำ ขึ้นมาให้พอดีก่อน เดี๋ยวไล่ทีละส่วนให้ดูนะครับ มาไล่ตั้งแต่ส่วนบนกันก่อนเลยนะครับสำหรับหัวตัวนี้นะครับเป็นน็อตยึดกับไมค์ตัวนี้ซึ่งตัวนี้ผมได้มาพร้อมกับ ซื้อไมค์มันจะแถมมาแต่ตัวนี้จะไม่แถมตัวนี้มาให้นะครับพอดีมันก็จะมีหัวแปลงให้ด้วยตัวนี้ก็มีหัวแปลงก็คือตัวนี้ที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้ส่วนตัวนี้ก็มีหัวแปลงเหมือนกันตัวนี้เป็นหัวแปลงให้ด้วย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวยึดแบบเนี้ยรูเล็กรูใหญ่อันนี้ถ้าเป็นรูเล็กก็เนี่ยถอดตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ออกถ้าเป็นรูใหญ่ก็ใส่อะแดปเตอร์นี้ลงไป ตัวนี้เป็นตัวปรับให้เนี่ย มันไม่โผล่ เป็นตัวล็อกนิดนึง โอเคมีอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับยึดกับตัวเชื่อมต่อไปยังไมค์ตอนนี้ผมก็ใส่ที่ยึดไมค์ลงไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คนขายนะครับแนะนำผมให้ระวังตรงนี้แค่นั้นเอง นะครับก็คืออย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเพราะมันเป็นขาตั้งไมค์ราคาประหยัดนะครับผมจะ ปลดล็อกเพื่อเลื่อนตัวนี้ขึ้นเห็นไหมครับ มันไม่ดึงขึ้นมาเพราะกาวมันหลุดไปแล้ว ดังนั้นเวลาผมจะเลื่อน ผมก็ต้องมาเลื่อนที่ข้างล่างนี้ ขึ้นมา นี่คือเราต้องปรับสภาพนะครับ ใช้ของถูกต้องปรับสภาพ ส่วนตัวบนนะครับ ก็เลื่อนได้ประมาณนี้ นี่ครับ ตัวยึดกับตัวนี้มันหลุดไปมันเป็นกาวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าอยากให้ดีเราก็ซื้อกาวนะครับ มาติดนะครับ ก็จะยึดแน่นขึ้น นี่การใช้ของประหยัดก็ราคาประหยัดเราต้องมีการเรียนรู้กันหน่อย 2ตัวนี้นะครับเป็นตัวยึดสายไมค์นะครับ ไม่ให้สายไมค์มันเกะกะ จะเป็นขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ไซส์แตกต่างกัน ไซส์เล็กก็อยู่ที่ตัวนี้ ไซส์ใหญ่ก็อยู่ที่ฐานตัวนี้ ด้ามตัวนี้นะครับเป็นด้ามปรับนะครับ ให้ตัวไมค์มันยืดขึ้นนะหมุนมานะก็ยืดขึ้นได้ เสร็จแล้วก็ล็อก ประมาณนี้นะครับ ฐานของไมค์นะครับ ก็จะถูกกินพื้นที่ไปประมาณ 45 เซนนะครับ โดยจากขาต่อขาก็ 45 เซนเราจะถูกเสียพื้นที่ไป ที่ฐานนะครับด้านล่างก็ประมาณนี้มองเห็นนะครับ ก็มาทดสอบระบบเสียงของตัวเองนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ยังไงก็ติดตามนะกันนะครับ ใน YouTube ผมก็พยายามเรียนรู้การใช้ไมค์การใช้ดนตรีกับเครื่องที่มันเป็นระบบไฟฟ้าดู เพราะมันไม่คุ้นชิน ก่อนที่จะออกสนามจริงนะครับ พักสายตาเถอะนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เช็คระบบเสียงดูเพื่อให้คุ้นชินกับการใช้ไมค์กับการเปล่งเสียงเวลาพูดไปยังไมค์เพราะว่าบางคำหรือน้ำเสียงบางอย่างเราพูดไปแล้วมันกระแทกกับไมค์แล้วก็คนฟังจะไม่ได้รับอรรถรสเท่าไหร่ก็ฝึกไปก่อนที่จะออกงานจริงตามท้องสนามนะครับ คลิปต่อไปนะครับมีอะไรดีๆผมก็จะมาแลกเปลี่ยนให้พวกเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ